ตกขาวมีกลิ่นคล้ายปลาเค็ม เป็นอันตรายไหม คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ตกขาวหมายถึงสิ่งที่ถูกขับออกมาทางช่องคลอดค่ะ และสิ่งนั้นไม่ใช่เลือดนะคะ ดังนั้นตกขาวจะมีสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมีสีขาวค่ะ ตกขาวนี้เองค่ะ เป็นอาการที่ผู้ป่วยนะคะ มาหาคุณหมอเวลามาตรวจภายในมากเลยนะคะ ตกขาวเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าฤดูขาวหรือมุดกิจนะคะ ตกขาวไม่ใช่โรคนะคะ แต่ว่าจะมีอาการเป็นอาการอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการเจ็บคันแล้วก็มีกลิ่นนะคะ ตกขาวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ เป็นตกขาวที่พบในภาวะปกติ หรือว่าตกขาวที่มีสีขาวคล้ายแป้งเปียกนะคะ ซึ่งมีปริมาณไม่มาก แล้วก็ไม่คัน แล้วก็กลิ่นก็จะออกเปรี้ยวเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นใดๆนะคะ อย่างไรก็ตามในบางช่วงเนี่ยอาจจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อย่างเช่นก่อนที่เราจะมีรอบเดือน หลังที่เรามีรอบเดือน หรือว่าช่วงที่เราไข่ตกนะคะสำหรับผู้หญิง หรือในภาวะตั้งครรภ์ของผู้หญิงที่เริ่มจะมีน้องหรือเบบีนะคะ ในตกขาวเนี่ยก็จะมีสารอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ที่จะบอกว่าตกขาวมาเนี่ยหมายถึงว่าสารที่ถูกขับออกมาทางช่องคลอดของเรานะคะ ซึ่งมีทั้งสิ่งที่ถูกขับออกมาจากต่อมต่างๆ ในระบบสืบพันธุ์ได้แก่นะคะ น้ำที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้ผิวหนังบริเวณช่องคลอด จากต่อมสกรีนนะคะ ต่อมบาโทลีนหรือหล่อลื่นจากปากช่องคลอดนะคะนั่นเองนะคะ และ2ก็คือเซลล์เยื่อบุผนังช่องคลอดที่หลุดออกมานะคะ ก็เลยกลายมาเป็นตกขาวไงนะ 3. มูกจากต่อมที่ปากมดลูกค่ะ 4. โปรตีนเกลือแร่ที่มาจากผนังช่องคลอดนะคะ เยื่อบุมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกและหลอดมดลูกนะคะ และ 5 ค่ะกรดแลคติกหรือแบคทีเรียในช่องคลอดนะคะ สร้างจากไกลโคเจนของเยื่อบุผนังช่องคลอดนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าการมีตกขาวแบบปกติค่ะ และสำหรับประเภทที่2นะคะ ก็คือตกขาวที่ไม่ปกติค่ะ ก็คือจะตรงกันข้ามกับตกขาวที่ปกตินั่นเองนะคะ นั่นก็คือมันจะมีตกขาวออกมาปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะ บางครั้งเนี่ยไหลอย่างกระโจกเลยนะคะ อย่างกับคุณผู้หญิงนั้นท่านนั้นมีประจำเดือนเลยนะคะ และที่สำคัญมีกลิ่นเหม็นมากนะคะ เหม็นเลยนะคะ ลักษณะอาจจะเป็นหนอง มูกปนเลือดมีฟองและมักมีอาการอื่นๆประกอบด้วยนะคะ อย่างเช่นคันแสบออกร้อนที่บริเวณปากช่องคลอดนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยมีตกขาวแล้วยังมีปวดท้องน้อยร่วมด้วยเนี่ย คุณบอกได้เลยนะมดลูกของคุณกำลังจะเสื่อมแล้วนะคะ สาเหตุของการมีตกขาวผิดปกติเนี่ยวันนี้เราจะแบ่งออกเป็นนะคะ3ถึง4ถึง5ถึง6ข้อเลยนะคะ ข้อแรกก็คือช่องคลอดอักเสบนะคะที่พบบ่อยเนี่ยเราจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ เชื้อพยาธิเชื้อรา เชื้อไวรัสหรือโรคเริมนะคะ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียต่างๆที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามันเชื้ออะไรนะคะ คุณต้องไปหาคุณหมอนะ หรือ 2 ปากมดลูกของคุณผู้หญิงนั้นอักเสบค่ะ เกิดจากการติดเชื้อหนองใน เกิดจากการติดเชื้อคลามิเดียนะคะ แล้วก็การติดเชื้อเริมนะคะ ซึ่งมันมีอาการรุนแรงมาก คุณจะทั้งคันทั้งแสบ แล้วก็จะมีอาการที่ลักษณะเหมือนกับว่า มีกลิ่นมากนะคะสำหรับประเภทอย่างนี้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ มีตกขาวจากปากมดลูกมีแผลเป็นเนื้องอก ข้อ 4 สิ่งแปลกปลอมในช่องคลอดค่ะ อย่างเช่น คุณเข้าห้องน้ำใช่ไหมกระดาษทิชชู่ติดอยู่อย่างเงี้ย บางทีก็เกิดอาการอักเสบแล้วก็มีตกขาวได้ มีสำลี มีผ้าก๊อซนะคะ มีแมลงเมล็ดผลไม้ มีอะไรต่างอะไรมีถุงยางอนามัยด้วยสำคัญมากนะคะ ข้อนี้ ข้อที่ 5 ค่ะ คุณผู้หญิงท่านนั้นน่ะมีเนื้องอกแล้วก็เป็นมะเร็งมดลูก ปากมดลูกนะคะ ซึ่งตกขาวที่ออกมาจะมีกลิ่นแรงมากนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ กาดอกจันไว้เลยนะ ส่วนข้อที่ 6 ค่ะ ผู้หญิงที่จะมี ตกขาวมีกลิ่นแรงนั่นก็คือสตรีวัยหมดประจำเดือนนะคะ อย่างเช่น เกิดช่องคลอดแห้งอะค่ะ แล้วก็จะมีตกขาวได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสาเหตุของการที่คุณมีตกขาวและมีกลิ่นแรงมาก บอกเลยมันน่ากลัวมาก และเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยเริ่มที่จะมีตกขาวนะคะ คุณจะต้องมีการสังเกตตัวเองค่ะว่าเริ่มมีกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ คุณมีอาการคันแสบช่องคลอดมากขึ้น ช่องคลอดแห้งมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีตกขาวจากเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรีย แล้วคุณไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ คุณหมอจ่ายยาชีวนะมาแล้ว คุณใช้แล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามันยังไม่ลดอาการลงนะคะ สมุนไพรเนี่ยก็จะสามารถช่วยคุณได้นะคะ โดยเฉพาะสมุนไพรคุณหมอเส็งค่ะ ซึ่งนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ อาการของตกขาวที่มีกลิ่นแรงคล้ายปลาเค็มเนี่ยค่อยๆลดลงนะคะ ซึ่งวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสำหรับคนที่มีอาการของตกขาวเนี่ยวันนี้ก็คือจะทานทั้งหมด 3 ตัวยานะคะ นั่นก็คือว่านชักมดลูกของคุณหมอเส็งค่ะ สูตรนั้นก็คือ X2 นะคะ กล่องสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งอันนี้จะให้คุณ คนที่มีอาการตกขาวอะค่ะ ทานเช้าเย็นนะคะ ครั้งละ 30 ml ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นว่านวิเศษมากๆ เวลาที่คุณทานไปแล้วมดลูกของคุณเนี่ยจะมีความสะอาดนะคะ ว่านจะมีฤทธิ์ชักมดลูกขึ้นกลับเข้าอู่ค่ะ แล้วก็ขับของเสียออกจากมดลูกนะ ตัวนี้นะยิ่งทานนะคะ คุณก็จะยิ่งกลับมาเป็นคนที่มีฮอร์โมนปกติ เป็นผู้หญิงที่ไม่มีกลิ่นใดๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คุณจะเป็นคนที่นะคะ กลับมาสวยและสาวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากว่านชักมดลูกสูตร X2 ขวดนี้นะคะ และตัวที่2ค่ะก็คือขมิ้นชันค่ะ คุณจะต้องทานเช้าเย็นครั้งละ3แคปซูลนะคะ ก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น ขมิ้นชันเนี่ย สูตรของคุณหมอเส็งเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะซึ่งจะมีฤทธิ์ในการที่ลดอาการอักเสบด้านในค่ะและช่วยว่านในการขับของเสียออกจากมดลูกทั้งหมดนะคะเมื่อคุณยิ่งทานไปแล้วคุณรู้อะไรไหมคะ กลิ่นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นในร่มผ้านะคะซึ่งบอกเลยถ้าผู้หญิงมีกลิ่นหนักมากคล้ายปลาเค็มนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะขมิ้นชันช่วยคุณได้จริงๆถ้าคุณทานคู่กับว่านชักมดลูกสูตร X2 คุณหมอเส็งนะเพราะผู้หญิงถ้ามีกลิ่นบอกเลยคุณไม่มีเสน่ห์ค่ะส่วนตัวสุดท้ายค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่ไหนๆก็ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะกาแฟคุณหมอเส็งนะคะขอให้เป็นสูตร2นั่นก็คือสูตรขมิ้นชันค่ะจะช่วยลดกลิ่นนะคะแล้วก็ช่วยทำให้อาการอักเสบสำหรับผู้หญิงที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนอยู่ตลอดเวลานะปวดหน่วงปวดท้องเพราะคุณมีตกขาวเยอะขึ้น คุณยิ่งทาน3ผลิตภัณฑ์นี้นะคะเป็นประจำนะคะแล้วมันจะทำให้อาการตกขาวของคุณแล้วก็อาการตกขาวที่เกิดจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อ ที่เกิดจากการที่คุณนั้นติดเชื้อมาเนี่ยจะค่อยๆลดลงถึงดีขึ้นในผู้หญิงบางรายทานทั้ง3ตัวนี้เป็นประจำนะคะอาการตกขาวนี่มองไม่เห็นเลยค่ะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอ
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศ